สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพลิดเพลิน Channel ได้นำภาพเก่าเล่าใหม่นะคะ เอามาเล่าประวัติศาสตร์ ภาพที่เห็นในภาพนี้นะคะ เป็นภาพของถนนมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี หรือถนนมิตรภาพนั่นเองนะคะ ถนนมิตรภาพเริ่มก่อสร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สมัยจอมพลปพิบูลสงคราม ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากสหรัฐอเมริกา ทั้งงบประมาณและเทคนิคและผู้เชี่ยวชาญ และถือได้ว่าเป็นถนนสายแรกของไทยที่ได้สร้างมาตรฐานสากล และมีผิวลาดยางเอสฟัลต์คอนกรีต เปลี่ยนชื่อเป็นถนนมิตรภาพในปีพศ สองพันห้าร้อย เพื่อระลึกถึงมิตรภาพไทยสหรัฐอเมริกา เปิดใช้งานในปีพศ สองพันห้าร้อยแปด เป็นทางหลวงสายแรกที่เชื่อมต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนี่คือที่มาของชื่อถนนมิตรภาพที่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ในความหมายของถนนมิตรภาพนี้ว่าเป็นอย่างไร พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ